ก็จะด้วยการตรวจสอบดูมีการวิเคราะห์ดูว่าผู้ป่วยนี่เป็นอย่างไร
ใช่
เราตื่นเต้นอ่ะเราดูแล้วเราตื่นเต้น
ไม่รู้สึกตัว
ถูกต้องครับ
อ่าอันนี้ต้องไม่รู้สึกตัว
หายใจเองได้นะครับไม่
เอ๊ะทำไมนอนแน่นิ่งอย่างนั้น
ก็เขาสลบเขาสลบ
ไม่รู้สึกตัวไงครับพี่ นะครับ
เขาสลบรู้จักไหมสลบอ่ะ
ครับหายใจยังเองได้อยู่นะครับ
เนี่ยค่ะต้องชมเจ้าหน้าที่ทุกขอเสียงปรบมือให้เจ้าหน้าที่ที่ช่วยเหลือข้างบนด้วยค่ะให้กำลังใจเขาหน่อย
เริ่มนะครับโอเคครับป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 ับ
เขาให้เขาช่วยนิ่งมากเลยอ่ะแบบเหมือนเรานอนหลับจริงๆเลยค่ะลงมา
ครับ กรณีการขนย้ายแบบนี้นะครับก็จะมีอยู่สองก็คือหนึ่งต้องช่วยเหลือตัวเองได้อยู่ยัง
ค่ะ
ใช่ครับ
หายใจอยู่แต่ไม่ไม่ติด
เราขอให้กำลังใจ
ถูกต้อง
ไม่มีกระดูกนะครับสารกลางหนึ่งสารกลางสอง
เจ้าหน้าที่นะคะท่านคงเหนื่อยเดี๋ยวเราจะ เราจะเริ่มเฉลยค่ะดู
ถูกต้องครับ โรงพยาบาลก็มีเนี่ยของ
มีเหรอฮะ
พระนารายณ์มหาราชก็มีนะ
เขามีอะไรอะไร
ก็มีถ้าบอกตะวันหนึ่งเมื่อไรก็ไฟไหม้อะครับเหมือนกัน
อ๋อ
หรอ
ขั้นต้นนะครับ
ครับครับ
แต่เขาก็ลง
อย่างนี้ก็เรียกว่ากรณีการช่วยเหลือผู้ป่วยนะครับโดยการ
อย่าจะพาคนเจ็บลงมา อ่า เขาหมดสติ
ภาพมันสวยงามไหม
ลงมาเองไม่ได้จะต้องประกบลงมา
อ๋อ
สำลัก
เขาหมดสติ
ภาพมันสวยงามไหม
ลงมาเองไม่ได้จะต้องประกบลงมา
อ๋อ
สำลักควันนะครับหายใจอยู่
เมื่อหาว่าบอกพี่ตุ้มอยากลงให้
พี่ตุ้มบอกนั่งตักชอบมากเลย
ชอบค่ะ นึกตัวเองไม่ชอบ อ่าอันนี้เขาบอกสติใช่ไหมต้องมีการควบคุมกันลงมาเพราะว่าเปหมดแล้วถูกไหมคนเจ็บจะเยอะจะรอกันไม่ได้ก็จะค่อยๆลำเลียง
ครับก็คือ ครับ มีอุ่นใจหน่อยนะครับลงมาด้วยมีเพื่อนนะครับ
ค่ะมีเพื่อนด้วยอุ่นใจ
ครับทุกหน่วยเชิญทุกหน่วยราชการนะครับที่เข้ามาช่วยเหลือนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ
ก็ นามเรียกขานหรือว่าโค้ดลับด้วยเขาบอกอย่างนี้เอง
อ่า
เขาบอกไฟไหม้ประชาชนอาจจะ
ก้มหัวลงหน่อยโชว์แผลหน่อยโชว์แผลหน่อย ถ้าเป็นถ้าเป็นอย่างนี้เอาลงไปได้ไหมหามลงไปได้ไหมไม่ใช่เดิน เดี๋ยว action กล้องจะถ่ายแล้วกล้องจะถ่าย
ไม่ได้
มันมีชั้นสองอีกนะน่ะ
ไม่มีคน จะให้นอนเอง
มาขอ นี่ก็บอกให้ เดินได้ไหมเดินได้ สติ ไปเดี๋ยวพี่พาไป สติไปเลยหมดสติไปเลย หน้าลงไป ไปเดี๋ยวกูช่วยไป หนึ่งหนึ่ง เอา ไปโจ้ไปโจ้ เอาลงหนึ่งสอง ไปเดินตามเดินตามไปไปครับเดินไปครับ ลงบันไดพยายามมาเท้าลงติรออีกภาพ
นี่ คะแนนสิบได้เก้านะคนนี้ไม่ใช่ท่าอย่างเดียวหน้าด้วยสวยค่ะนี่มันจะเกี่ยวกับการซ้อมไหมเนี่ย สวยจริงๆค่ะ
กิจในเรื่องการช่วยเหลือ การสูงครับช่วงนี้
ครับสำหรับช่วงนี้นะครับก็จะมีงานอย่างเต็มกำลังความสามารถนะครับเพื่อที่จะนำช่วยเหลือผู้ป่วย จากอำเภอบ้านหมี่นะครับก็ดีนะครับจากอำเภอใกล้เคียงก็ดีนะครับจากดอนโพเข้าลำพังทั้ง
รถบุคคลมีจำนวนทั้งสิ้นห้าสิบนายวันนี้ครบครับ
ถึงช้ายังไม่ได้รวมตัวยังไม่ได้รวมคน
ครับชั้นห้ามีทั้งหมดยี่สิบหก มาครบยี่สิบหกครับ
ครับ มีชั้นไหนอีกไหมครับนะครับ ทหารทุกหน่วยนะครับที่มาร่วม ในพิธีฝึกซ้อมแผนปฏิบัติการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย รวมทั้งเพื่อนหัวหน้าส่วนราชการทุกหน่วยงานนะครับที่มีสำนักงานตั้งอยู่ใน อาคารศาลากลาง จังหวัดลพบุรี และท่าน ผอ.ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนะครับที่ได้ร่วมกัน จัดการฝึกซ้อมแผนปฏิบัติการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของจังหวัดลพบุรี ถึงแม้ว่าการจัดการฝึกซ้อมครั้งนี้นะครับจากการปฏิบัติ และเมื่อเกิดเหตุการณ์จริงนะครับก็เป็นสิ่งที่ จะต้องสามารถที่ควบคุม นะครับดูแลในเรื่องของสถานการณ์และความปลอดภัยในสิ่งต่างๆรวมทั้งสภาพกำลังของหน่วยงานซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้การรักษาสถานการณ์ต่างๆให้อยู่ภายใต้การควบคุมให้อยู่ในขีดจำกัด วงจำกัดนะครับให้ได้มากและก็สามารถที่จะ สลายเหตุการณ์ต่างๆนั้นให้เป็นไปด้วยความรวดเร็ว วันนี้เองต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงานนะครับแต่ก็อย่างไรก็ตามนะครับเนื่องจากเป็นการฝึกซ้อมบางครั้งการปฏิบัติในการดำเนินการนั้น อาจจะตกอยู่ในเรื่องของเงื่อนเวลาบ้างอะไรบ้างนะครับก็เป็นสิ่งที่จะต้องนำไปปรับปรุงในเงื่อนเวลาอยู่บ้างก็ขอให้ทุกหน่วยงานนะครับนำไปแก้ไขปรับปรุง และก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเหตุการณ์จำลองหรือสถานการณ์สมมุตินั้นคงจะไม่เกิดขึ้นในบริเวณ ศาลากลางและหน่วยราชการแห่งนี้แต่อย่างไรก็ตามนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เราไม่ประมาทเพราะเป็นสิ่งที่อาจเกิดขึ้นเมื่อใดก็ได้นะครับได้นะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการเรียนรู้เพื่อเอาชีวิตรอดในกรณีฉุกเฉินนั้นเป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญยิ่ง ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับแล้วขอ ปิดสถานการณ์ณบัดนี้ก็ทั้งในเรื่องของการดูแลการช่วยเหลือต่างๆที่เกิดขึ้นเมื่อเกิดเหตุการณ์จริงนั้นขอทุกคนนั้นร่วมไม้ร่วมมือกันครับปิดสถานการณ์ณบัดนี้ครับขอบคุณทุกท่านครับ
ก็ขอเรียนเชิญข้าราชการซ้อมวันนี้ทุกหน่วยงานเลยนะคะทหารตำรวจอาสาสมัครทั้งหมดนะคะ อยู่ด้านนู้นนะคะด้านหลังนั่นคือกำลังสำคัญนะคะแล้วเราคงจะมีเพิ่มความระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของไฟฟ้าลัดวงจรหรืออะไรที่มันเก่าๆอะค่ะเก็บ นะคะอะไรที่มันเสี่ยงก็แล้วก็เทศบาลเมืองเทศบาลตำบลท่าศาลาเทศบาลตำบลถนนใหญ่ที่โดนโรงพยาบาลพระนารายณ์ค่ะก็ให้ความร่วมมือสนับสนุนอุปกรณ์นะคะ ศาลากลางก็ให้ความสนับสนุนอาคาร <laughs> ให้ความสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ในห้องให้ระมัดระวังนะคะอย่าลืมนะคะกลับบ้านทุกครั้งถอดปลั๊กทุกตัวนะคะถอดปลั๊กทุกตัว นะคะ การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลพบุรีที่มีแผนสมมุติสมมุติเขาเขาขอคืนธงด้วยนะคะไม่ใช่อ๋อให้ประจำให้ไปประจำไว้เลยนะคะ โยธาธิการโอ้โหขอบคุณ ขอบคุณสื่อมวลชนทุกก้าวกระโดดลพบุรีโซนก็จะทำแผนย้อนให้ดูทั้งหมดในวันนี้ตั้งแต่เริ่มซ้อมนะคะเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งในตึกนอกตึก โซนก็จะทำแผนย้อนให้ดูทั้งหมดเลยวันนี้ตั้งแต่เริ่มซ้อมนะคะเหตุการณ์ทั้งหมด วีช่องหกนะคะจะถ่ายทอดให้ชมอีกรอบหนึ่งนะคะว่าถ้าใครวิ่งลงมาสวยหรือไม่สวย